ตาตาดาตาดาสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ Garry's Mod เนี่ยมีการอัปเดต mod ใหม่นะครับ นั่นก็คืออัปเดต Trevor Henderson นั่นเองนี่คือตัวละครของ Trevor Henderson ทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด 5 ตัวดูแปลกประหลาดมากๆอีกแล้ว โอ้โห วันนี้นะครับเราจะมารีวิวทั้ง skill การโจมตี ดูซิว่าความเร็วมันเท่าไหร่ HP มีเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต่อตอปิโดโดยการกดไลค์กันด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสัตว์ประหลาด Trevor เนี่ยความสามารถมันจะมีอะไรบ้างนะครับไปโอ้โหสยองมากดู โอเคมาดูตัวแรกกันเลยนะครับ นี่คือ the extra slide นะครับ หรือเรียกกันว่า the walking playground ก็ได้นะครับ ชื่อไทยก็ชื่อสนามเด็กเล่นเดินได้เพราะว่ามันมีขานะเนี่ย นี่มันขาหรือมือก็ไม่รู้ <laughs> ดูข้างล่างสิ ขาเยอะมากๆ กี่ขาเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค มีทั้งหมด 8 ขานะครับ ส่วนสไลเดอร์เนี่ยเป็นรูปฟันนะครับ คาดว่าน่าจะเอาไว้เขมือบศัตรูหรือว่าเหยื่อที่แบบหลงเข้ามาเล่นสนามเด็กเล่นอันนี้นะครับ อันต่อมาตาตรงนี้มี2ดวงนะครับ ส่วนข้างหลังก็เหมือนเดิมเอ้ย ข้างหลังตรงนี้มีปากเล็กๆด้วยอ่ะ ใครที่เผลอเข้าไปเนี่ยโดนเขมือบได้นะเพื่อนๆ อันต่อมาตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนสนามเด็กเล่นสไลเดอร์ปกติเลยฝั่งนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่ามันเดินยังไงนะ ก่อนที่มันจะเดินยังไงเนี่ย HP ตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด 8,000 HP นะทุกคน นี่ครับ รูปร่างมันเดินนะครับ ดู โอ้โห วิธีการเดินของมัน มันเดินทั้งหมดเลยอะยกเว้นสไลเดอร์ฝั่งนี้ตรงปากมัน แต่สไลเดอร์ฝั่งนี้ขยับนะครับ เห็นไหมด็อกแดกด็อกแดกน่ารักนะเนี่ย นี่คือถ้าเด็กเห็นนี่ไม่รู้ว่าจะกลัวหรือว่าจะหลงเข้าไปเล่นดี โอเค เดี๋ยวไปดูความสามารถในการโจมตีของมันดีกว่า อ่ะ นี่คือวิธีการต่อสู้ของมันนะครับทุกคนนี่ ดู ไอ้เจ้าสนามเด็กเล่นอันนี้เนี่ย มันสามารถหายตัวระหว่างต่อสู้ได้ เป็นไง ไม่แน่ใจว่า Cartoon Dog จะชนะหรือเปล่านะครับทุกคน เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บดู มัน wind walk ได้เห็นปะโจมตีแล้วหายตัว โจมตีแล้วก็หายตัวนะครับ อันนี้คือใช้ปากงาบด้วย แล้วก็ใช้สไลเดอร์ตีนะครับ โอ้โห โหดมากๆ จึบจึบเห็นเขาบอกว่าตัวสไลเดอร์เนี่ยมี 30 damage นะครับทุกคน แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยไม่เป็นมิตรอีกต่างหาก ไหนมาดูเลือดสิ จึ๊บ Cartoon Dog เหลือ 2,500 แล้ว สนามเด็กเล่นยังเหลือ 7,000 อยู่เลย เพราะว่ามันหลบได้นะครับเนี่ย ชึบชึบเอาไงปึ๊บปึ๊บหายตัวอีกแล้วดู โอ้โห ซุ่มโจมตีนะครับทุกคน เขาบอกว่าไอตัวนี้เนี่ยไวกว่าหนอนสะพานอีกนะ หมายถึงว่าวิธีการวิ่งมั้ง เห็นแบบว่าใน GMod เอ้า เฮ้ยเมื่อกี้โดนดูดเข้าไป เหมือนโดนดูดเข้าไปในปาก โดนกินไปแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ยังพูดไม่จบเลย คือเขาบอกว่าใน Gmod ไอตัวนี้เนี่ยวิ่งไวกว่าหนอนสะพานนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เห็นข้อมูลเขาเขียนมาอย่างนี้นะครับ โอเค ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าปะทุกคน มาครับ ตัวต่อมานี่หน้าเหมือน Forgotten Baby เลยทุกคน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยชื่อว่า HMSAM นะ หรือว่า Hey Man Stop a Minute นั่นเอง ซึ่งTrevor เนี่ยเขาได้บอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเรียกว่า Hey Stop a Minute ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกอย่างนี้ทำไมนะครับ แปลว่าแบบว่าหยุดรอสักครู่นั่นเอง ซึ่งแปลว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเหมือนมนุษย์เหรอ หรือว่าคนนี้เป็นคน เพราะว่าใบหน้าเนี่ยเหมือนคนมากๆเลยทุกคนดูดิ เนี่ยมีใบหู มีปาก มีจมูก แต่ว่าตาเนี่ย ถลนแบบดำๆมืดมนมากๆ ส่วนขานี่ก็เหมือนพวก Forgotten Baby นะทุกคน โอเค เป็นไปได้อาจจะเป็นกึ่งคนกึ่งสัตว์ประหลาดก็ได้ แต่ตัวนี้เนี่ยมี HP อยู่ประมาณ 8,500 นะครับ ไม่ใช่ประมาณอ่ะ 8,500 เลย เดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้มีความสามารถในการต่อสู้ยังไงนะไปดูกันเลย เดี๋ยวเดินไปไหนเนี่ย เอาแล้วสู้กันแล้วครับดู เดี๋ยวเดินหนี <laughs> เดี๋ยวหนีไปไหนเล่าอ๋อตัวนี้มันหนีได้ทุกคนดูสิเดี๋ยวใช้หัวโมงครับอ๋อขาตบยังไงต่อตัวนี้เหลือ 6,200 6,000 แล้ว Cartoon Cat นี่มองไม่เห็นนะครับอ๋อเหลือ 6,300 ไม่รู้ว่าใครตบไวกว่ากันนะพอๆกันเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวดูท่ามันก่อน <laughs> เรียบร้อยครับ Cartoon Cat ชนะนะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้เป็น killer นะครับ ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ก็ไม่ต่างนะ ดูท่าตีก็เหมือนกันนะ อ๋อ หรือว่ายกขาไม่เหมือน เอ้ยเดี๋ยว Cartoon Cat มาไปตรงนู้น คืออะไรอ่ะ หรือว่าเป็นความสามารถ Cartoon Cat นะครับ จบครับ ไม่มีใครสามารถสู้ Cartoon Cat ได้ โอเคครับ ก็ตัวละครต่อมาเนี่ย ชื่อว่า Old Detective นะครับ หรือว่าเป็นนักสืบนั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเท่มากๆเลยทุกคน ดูดิ ถือปืนด้วยอ่ะ โอ้โห แต่ว่าเล็บที่แหลมคมนี่แบบเหมือนเฟรดดี้ครูเกอร์มากๆ มีรองเท้ามีถุงเท้านะครับ แต่งตัวเป็นนักสืบชัดเจนครับ เป็นนักสืบแน่นอน แต่ว่าอาจจะถูกดัดแปลงมาเป็นแบบสัตว์ประหลาดก็ได้เหมือนตัวเมื่อกี้ HP ก็มีทั้งหมด 7,000 นะครับ น้อยกว่าตัวเมื่อกี้อีก เดี๋ยวนะ ลำตัวก็จะบิดเบี้ยว ชุดเป็นสีแดง มาดูความสามารถนะครับ อยากเห็นมันยิงปืนอะว่าเป็นยังไงนะครับ ลองดูมา โอเค สัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยของ Trevor ถือปืนใช่ไหมเราก็จะให้เจอ NPC ที่ถือปืนเหมือนกัน มาดวลปืนกันเลยว่าใครจะชนะนะครับ มา อยากเห็นมันยิงแล้ว เอาละครับ ยิงแล้วครับปาบปาบ โอ้โห มีกระแทกด้วย เอาปืนไปกระแทกนะครับ แล้วก็ยิงไปด้วย ดูปาบ ฮึด ดูมันยิงดูมันยิง ระยะไกลมันจะยิงนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ตี ดูเนี่ย ไม่เหลือเลยสักคน โอ้เท่มากๆเอ้ยชอบสัตว์ประหลาดตัวนี้ น่าเอาไปเล่นเป็นละครอ่ะทุกคนดูดิเนี่ย ดูมันเดินหลึงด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 ึง ยังไงโอ้โหยิงระยะไกลนะครับ อ๋อมันมีระยะยิงด้วยเนี่ย เรียบร้อยตายกันหมดเลยโอเคเดี๋ยวเราจะให้ old detective นะครับลองกับ Cinema ดูซิว่าใครจะชนะนะครับอยากลองดูว่าถ้าสู้นานๆจะเป็นยังไงเอาแล้วสู้กันแล้วนี่ครับ ลองให้สู้ระยะประชิดเลย เอาปืนกระแทกหน้านะครับแล้วก็มีการเตะด้วยนี่ไง <laughs> อันนี้เป็น killer นะครับทุกคนป้าบป้าบ ยังไงต่ออุ้ยเตะเตะครับเตะเข้าไป อ๋อมี2ท่านะครับ เอาเอ้ย3ดิมียิงปืนแล้วก็มีการต่อยแล้วก็เอาเท้าเตะนะครับ แต่ว่าไม่น่าจะต่อยนะ น่าจะเอาปืนฟาดมากกว่าทุกคนดูดิ เฮ้ยโอ้ยิงไปเลยเฮ้ยเมื่อกี้มันยิงตอนจบอ่ะ ลองตัวนี้ปุ๊บ โอ้โห ดูอย่างเท่ตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ด้วยนะทุกคนดูสินี่เห็นไหมเปลี่ยนจากปืนแบบว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นธนูได้อันนี้ก็เป็น shotgun นะครับนี่ก็เป็นดาบ Star Wars แต่ไม่รู้ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่าแล้วก็นี่เป็นหิวเหรอเรา <laughs> หิวแบบเอาข้าวโพดพกมาได้ไงเนี่ยว่าเดี๋ยวเราลองมาดูว่าอาวุธพวกนี้เนี่ยมันสู้กับ NPC ที่เราสร้างมานะนี่ดูโอเคไปด้วนไปเลยชืดชืดชืด ป๊อปคอร์นตกนะครับ มา นี่ครับยิงธนูโอ้โหเรียบร้อย ชืดชืดผมมีอันนี้สู้กันเองปะเนี่ยเดี๋ยว แยกป๊อปคอร์นกันทุกคนโอ้ อะไรเนี่ย ให้มาสู้กับ NPC ไม่ได้ให้มาสู้กันเอง What เอาแล้วเอาแล้ว ป๊อปคอร์น โอ้ นี่ครับสามารถที่จะถืออาวุธอย่างอื่นได้เหมือนกันนะครับเจ้า Old Detective เนี่ย ร้องอย่างนี้เนี่ยคงไม่ใช่หมูแน่นอนนี่คือกบนะครับทุกคนหรือว่า Ribbit นะครับของ Trevor Henderson โอ้โหตัวนี้มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะดูไส้ดิทะลักออกมาเลยอะ นี่มันกระเพาะอาหารหรือเปล่าทุกคน แล้วก็มีอะไรยืดออกมาด้วยเนี่ย ท่าทางจะเป็นอาวุธนะครับของ Ribbit ส่วนขานี่ก็มีหลายขามากๆไหนขอดูหน้ามันหน่อยปุ๊บ โอ้นี่ครับนี่คือใบหน้าของเจ้าตัว Ribbit นั่นเอง ตาแดงๆอย่างนี้ท่าทางจะโหดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการต่อสู้เนี่ยมันจะโหดอย่างหน้าตาของมันหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับว่าเลือดตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด 5,800 นะครับ เดี๋ยวเราจะให้มันดวลกับเจ้าโยโย่กัน ดูซิว่าใครจะชนะนะครับ เอาละอุ้ยมันกระโดดได้ด้วยดูดิ ชึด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  กบกระโดดนะครับปับปับปับยังไงยังไง โอ้โห เสียเปรียบมากๆนะครับโยโย่เพราะว่าเจ้ากบตัวนี้เนี่ยมีหลายมือมากๆ พร้อมกับไส้มันนะครับ ไส้มันก็ตี โอ้โหดูตีสะบัด โอ้โหโอ้อะไรอุ้ย เฮ้ยโดนกินเข้าไป มาสู้กับตัวนี้ดูปุ๊บ อุ้ยโดนกินเข้าไปโหดมากๆนะครับ เจ้ากบตัวนี้เดี๋ยวไม่ได้ใช้เท้าเดินใช้อะไรไม่รู้อะแง่งเดิน <laughs> โอ้โห สบายไปแล้วเจ้ากบ โอเคทุกคนความสามารถเนี่ยของเจ้ากบตัวนี้เนี่ยมันยังไม่หมดนะ มันสามารถที่จะปีนตึกได้ เดี๋ยวเรา ให้มันปีนให้ดู ปีนเอ้ยปีนแล้วนี่ไง โอ้โห เดี๋ยวเหมือนตุ๊กแกเลยเดี๋ยว ดูดิทุกคนเนี่ยมันปีนแล้วให้ดูภาพ โอ้โห ปีนแบบหลายขามากนี่ครับก็คือความสามารถของมันอ้าวลงไปแล้ว ตัวต่อมานะครับ นี่คือ Scribble Head นั่นเอง ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ดูหัวของมันสิ มันยุ่งยุ่งอ่ะ ดูสิ มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แหลมแหลมปักที่หัวทุกคน แล้วก็มีฟันอันแหลมคมมาก จมูกกับใบหน้าคล้ายๆมนุษย์นะครับ ส่วนลำตัวนี่เดี๋ยว มือนี่แหลมมากเหมือนวูล์ฟเวอรีนเลยอ่ะ ดูดิแหลมแหลมอ่ะ เอาละเลือดที่มีทั้งหมด 8,000 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าการต่อสู้เนี่ยเป็นยังไง ได้ข่าวว่าตัวนี้เนี่ยสามารถ teleport ได้นะ มาไปดูกันเลย เอาแล้วดวลกันแล้วปั๊บปั๊บ โอ้นี่ไง teleport ได้ทุกคน เนี่ย งงงงงเฮ้ยเดี๋ยว Costume Man ตัวบิดเบี้ยวทุกคน เฮ้ย มันดัดกระดูกได้ เฮ้ยอย่างเจ๋งอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวแอนเลย แล้ว warp ไป warp มาอย่างนี้แบบศัตรูไม่งงเหรอเนี่ย ตัวสูงขึ้น ดูตัวมาสิเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนลอยกลางอากาศนะครับ เนี่ยทำให้ Costume Man เนี่ยเหวอได้เลย ปุ๊บบิด นี่บิดเบี้ยว <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะสู้กันเสร็จเนี่ย หายไปแล้วทุกคน warp หายไป สงสัยไปยมโลกแล้ว อ่ะ ลอง Headlight บ้าง <laughs> Headlight บิดเบี้ยว ไม่ คือถ้าเกิดไอตัวนี้เนี่ยมันตีทุกคน ตัวละครก็จะบิดเบี้ยวไปนะครับ คือโดนดัดกระดูกนั่นเอง อ๋อ หรือว่าความสามารถของมันก็คือแบบว่าดัดกระดูก หรือหักกระดูก ดูเอา dance ละ break dance <laughs> Headlight break dance นะครับ โอ้โบโบโบ จะตายไหมเนี่ยไม่โดนกินไปแล้วตัวหนึ่ง Scribble Head โอ้ไม่ไหวไหมเนี่ย warp ไป warp มาแล้วครับ ยังสู้ได้อยู่อึด เดี๋ยวจะอ้าขาอะไรขนาดนั้นเนี่ยอ้าวเรียบร้อยครับโดนกินเดี๋ยวโอ้ชนไหลหาเรื่องเหรอเราอ่ะโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับตัวละครตัวใหม่ของ Trevor Henderson นะครับเพื่อนๆชอบตัวละครตัวไหนของ Trevor เนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้ข้างล่างนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ต่อตอปิโดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับการรีวิวตัวละครตัวใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ